อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อเด็กหญิงณัฐณิชา ลิมปา ห้องป หนึ่งทับสอง เลขที่สิบแปด วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันนะคะ มีอยู่วันหนึ่ง เด็กผู้ชาย เอ๊ะ ไม่ใช่ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีเด็กเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นผู้ชาย เขาได้เลี้ยงเลี้ยงแกะไว้บนเขา แล้วแกะที่เขาเลี้ยงไว้นั้นมีอยู่สิบตัว แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขานึกอะไรสนุกได้ เขาบอกว่า เอ๊ะ เราโกหกชาวบ้านดีกว่าว่า เราโดนหมาป่ากินแพะไปหมด แล้วเขาได้ตะโกนบอกชาวบ้านว่า ชาวบ้านครับ ช่วยด้วยครับหมาป่ามากินแพะผมหมดแล้วครับ แล้วชาวบ้านก็แตกตื่นกันมาดู แล้วเขาก็บอกว่าไหนไหน ไหนไหนหมาป่า เดี๋ยวเราจะไปดูให้ แล้วเขาก็บอกว่า ไหนไม่เห็นสักตัวหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าไม่เห็นเลย แล้วเด็กผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า ผมโกหกคุณครับ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็นึกออกมาอีก เขาจะโกหกอีกนะคะทุกคน แล้วเขาก็โกหกว่าช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับหมาป่ามากินแกะผมหมดแล้วครับ แล้วชาวบ้านก็มาดูอีก ไม่มีอะไร เขาก็โกหก แล้วอยู่มาวันหนึ่ง หมาป่าก็ได้มากินแพะเขาจริงๆ แล้วเขามากินจนแพะหมด แล้วเขาก็ได้ตะโกนช่วยบอกชาวบ้านว่า ชาวบ้านครับ ชาวบ้านครับ ช่วยด้วยครับ แพะผม เอ๊ะ แกะค่ะ แกะเขาโดนกินไปจนหมด แล้วชาวบ้านก็บอกว่า เอ๊ะ เด็กคนนั้นต้องโตโกหกอีกแน่ๆ เขาก็ได้ บอกว่าไม่อยากไปแล้วอ่ะ อยากอยู่บ้านอ่ะ เขาเด็กคนนั้นก็ได้ร้องไห้เสียใจไป แล้วก็หมาป่าของเขา เขาได้กินแกะไปหมดแล้ว แล้วนิทานเรื่องนี้สอนให้เพื่อนๆรู้ว่า เพื่อนๆอย่าโกหกนะคะ เพราะโกหกมันจะบาปแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ทั้งเพื่อนๆและพี่น้องทุกคนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์